บายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขสุขคนสบายดีตอน แลงๆละกันพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ไปไสเด้อพี่น้องเพราะว่า เอาบุญอยู่บ้านบ่าวเอื้อเนาะพี่น้องเอาบุญ ออกพรรษาอืมออกก่อนหมู่แน่เพราะว่า อัน เขาเอิ้นอิหยังก็ ออกก่อนหมู่ มื้ออื่นก็สิออกบ้านไผบ้านมันหั้นนะ แบบว่าบ้านบ้านเฮาเป็นเจ้าภาพก็ว่าได้เนาะพี่น้อง ก็สิหน้าดำหน้ากำในจักหน่อยพี่น้อง ออกมาส่องเบิ่งเขาเจ้าของพี่น้อง โอ้ยนี่เขาอาย บ่ค่อยงามปานใดเป็นกระต่อยเนาะ เขาเจ้าของกับกระต่อยคือกันนะทุกคนเอ้ยว่าสิได้ข้าวก็บ่ได้ข้าว น้ำก็แห้งเบิดแล้วฝนก็บ่ตก มาเลาะเบิ่งทงไร่ทงนาพี่น้องเอ้ย เฮิงเด้บ่ได้ออกมานานี่ ตั้งแต่มื้อไปโมบุญ แม่แม่ไอ้แม่ใหญ่จีน่าเนาะ เฮาบ่ได้อันออกมาเลย กินข้าวปุ้นแล้วก็อืดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าข้าวปุ้นก็ บ่ได้เฮ็ดหลายดอกพี่น้องประมาณห้าโลนี่แหละ กินแต่ อ้ายเอ้ยน้องป๊อกๆแป๊กๆไปเพราะว่า บ่เอื้อบ่ได้เฮ็ดเนาะเพราะ เฮ็ดอยู่เฮือนเจนาวอืม แล้วก็เลยมากินอยู่เฮือนเจนาวพี่น้องเอ้ย ดีกว่า อันนี้ข้าวข่อยเด้อพี่น้องโอ้ย บ่เป็นตาได้ข้าวเด้ เบิ่งในห้องอ้ายนะ อืมพี่น้อง บ่ได้ข้าวดอกมันตายไปแล้ว ของข่อยคือกัน ของข่อยก็เป็นคือกัน แต่ของข่อยยังพอออกไคแน่อยู่จักหน่อย มันเป็นใบลายๆนั่น เนี่ย มันเป็นโรค เขาเป็นโรค จักสิได้ข้าวจักสอบพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเมื่อยตะอืดตะแอะผัด เขาเป็นโรคเขาเม็ดดำๆมันออก มันเป็นช่วง ช่วงข้าวมานเลยเนาะนี่มันนี่นี่ ทุกคนเห็นไหม อย่างนี้ไม่ไม่ไม่ได้นะ อย่างนี้เนี่ยเห็นไหมดำหมดเลย ไม่ได้ข้าวนะครับทุกคนไม่ได้ทุกเม็ดนะฮะ โอ้ยก้มแน่แล้ว น้ำแห้งหมดแล้วล่ะทุกคนเอ้ย แต่ว่าตัวซี่ก็ซี่ตัวแห้งก็เอ้ยตัวซี่ก็ซี่ตัวก้มก็ก้ม น้ำแห้งเบิดทีเรียบร้อย โอ้เขาเจ้ามาปลาขอนเบิดละ ผู้ ใส่เบ็ดกบพร้อม ไปเลาะเบิ่งตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็แห้งเบิดแล้ว น้ำแห้งเบิดแล้วทุกคน อย่ามันเนาะ แห้งก็ให้มันแห้งไป เฮ็ดแนวใดเฮ้ย สิมาดูดน้ำใส่ข้าวอีกนี่ก็บ่ไหวเด้เนาะ บ่แม่นของข้อยเด้อ เพิ่นสิมาดูดน้ำใส่ข้าวนี่ก็ได้ <coughs> อันนี้เป็นโซนที่ว่ามันงามๆนะพี่น้องเอ้ย สุดท้ายมันบ่งามจ่อยนี่ แต่มันก็ได้อยู่เนาะ ข้าวอะ นี่ไง ฮวงของเขา ต้องดูอย่างนี้ถึงจะเห็น นี่เห็นไหม ข้าวหว่านเนาะ แต่เสียแต่เม็ดมันดำเนี่ย เม็ดมันดำแล้วมันบ่ได้ข้าวพี่น้อง เริ่มเหลืองแล้ว น้ำก็จักเป็นอะไร คลิปก็บ่ลง มิดสมอยสมีอยู่ จักเพิ่นสิลงมาเกี่ยวข้าวตัวเองหรือบ่ หรือสิเกี่ยวของแม่ให้แล้วก่อน เพราะมันดีกับพอดีกับเทิร์นเด้พี่น้อง แบบคัน คันสิลงมาเกี่ยวทางพี่จักหน่อยพอจากลบมาทางพุ่นอีก ยากหลายอย่างหลายแนว อืม โอ้ของเขาเจ้าน่ะสุกละ ของข่อยน่ะกำลังเริ่ม อืม เขากำลังออกพัด น้ำขาดพี่น้องเอ้ย จักสิได้จักสอบอะ ปีนี้เป็นการทดสอบ แม่นี่อยู่ข้างหน้าพี่ก็ออกเลย <laughs> ผู้น้ำเพิ่นว่านขึ้นข้างหน้า ออกเฉย เอ้า ได้ซ้ำได้ก็เอาซ้ำนั่นพี่น้อง เนาะ จังเนี่ยว่า ปีหน้าสิซื้อพุ่นลงหลายๆ มันจังสิงาม <coughs> ตอนหมู่เป็นนั้นบ่เป็นเลยพี่น้องเอ้ย ตอนที่ของเขาเจ้าเรื่องเป็นเบิดนะ บัดท้องมานใหญ่ผัด ผัดเป็นใบด่าง นี่นะ ไม่ได้ไม่ได้ แต่ว่าหมองที่ไอ้เฮาใส่พุ่นเนาะ เฮาใส่พุ่นหลายๆนะโอเคเลยพี่น้องเห็นบ่เนี่ยมันสูงจากพุ่มเนี่ย นี่เห็นไหมใส่พุ่นหลายๆเนี่ยโอเคเป็น เป็นข้าว เป็นข้าวเป็นน้ำให้อยู่เนาะ อือหือเราจะมาหาใส่เบ็ดกบ นี่แหละพี่น้อง ข้าวบ่เอื้อก็ได้ มาเบิ่งซอยกันเนี่ยค่อยๆสิได้กินข้าวบ่ สิได้ข้าวกินบ่มัน เลาะเข้าไปเบิ่งทางเทิงเอา ที่ว่าทางลุ่มงามๆ ทางลุ่มก็บ่ปานใดซ้ำ ทางเทิงแห้งแล้ว นี่นี่มันเป็นจังซี่ ไม่ได้เกี่ยวนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย มันอยู่จ้องพ่องเลยเนี่ย เนี่ย มันไม่ออก ตัวออก ตัวบ่ออกเนาะ มันมองมีพุ่นแบบงาม นะ จุ่มพุ่มอยู่บ่มีพุ่น เขตนี้กัน เขตเอาพุ่นลงหลายๆเนี่ย งาม ปีหน้ามีเงินซื้อพุ่นลงหลายๆ เอาจากสองร้อยกระสอบเลยเนาะพี่น้อง บ่ต้องซื้อ บ่ต้องซื้อปุ๋ยเคมี เอาแต่ปุ๋ยคอกลงเลยเนาะ กระสอบละสามสิบบาทพี่น้อง ส่งฮอดนากึก เนาะ ให้ได้เงินได้คำสักก่อนเด้อ ก็สิซื้อลงเต็มให้นาขออยู่ให้ละสิบสอบสิบสอบมึง <coughs> บอนไซงาม บอนบ่ไซนี่บ่ได้แล้ว ปีแรกปีแรก นี่เห็นบ่ งามเสยให้นี่ ตัวนี้งามเสยนี่ จุ่มพุ่มอยู่ กล้องก็จะ อันนี้เนี่ยจักหน่อยพี่น้องมัน คือว่าแดดเนี่ยกับบ่แดด จะเป็นอะไรผู้ อันนี้ขาวพันลุ่มเด้อพี่น้องเด้อไป ขึ้นไปเบิ่งพันเทิงละกัน อันนี้ก็โอเคอยู่นะ ได้อยู่เริ่มเรืองแล้วทุกคน เขาเริ่มเรืองแล้ว อืม น้ำ เออนี่ทั้งเทิงนี่ยังมีน้ำอยู่พี่น้อง แต่ว่าเขาเนี่ยเขาบ่ออกนี่ ตายหยอเลยนี่ เห็นบ่ ทุกคน เห็นไหมว่ามันตายย่อ ตายย่อเลย ไม่ได้ข้าวนะฮะ เมื่อยเลยเนาะ ผ่านตัวนี้กะ น้ำห้องก็แห้งเออ พันเทิงนี่น้ำห้องก็แห้งพี่น้อง แต่พันลุ่มนี่น้ำเบิดเลยเบิ่งเบิ่งได้นี่กัน น้าให้ลุ่มนี่เป็นอะไร น้ำห้องก็เบิดพี่น้อง น้ำห้องก็เริ่มแห้งเบิดมือ บ่มือเช้ากับมือวานเอ้า ดูสิ อืมเป็นห้องป่าบ่นี่นะ โอ้ เขาจะมาเอาปลาขอน เป็นห้อยเป็นห้อยอยู่ โอเคนะทุกคนนะอันนี้นะถือว่าใช้ได้อยู่นะเนาะ เพราะว่าน้ำมันห้องก็ขาด เขตนี้ล่ะเป็นยังไงมั่ง <coughs> ห้องก็แห้งน้ำนี่ วันนี้ผมน้ำยังเป็นจืดจ่าอยู่โตตัวนี้บ่ออกให้กินจ้ะ นั่นเห็นป่ะนะ นี่ปลาบอนอยู่นี่ ปลาบอนพี่น้อง นั่น มีปลาเด้อ ปลามันมาขอนอยู่ในนี้นี่ แต่ว่าคือสิบ่ได้กินดอกเจ้าของนะ เขาเจ้าเอาไปกินบ่ได้แล้ว บ่ต้องบ่ต้องเป้งน้ำเลยพี่น้อง เพราะว่ามันแห้งเบิดแล้ว ได้อยากเลาะเนี่ย มาเลาะเบิ่งพี่น้องเอ้ย สิเป็นอะไรสิได้ข้าวพอสิบสอบสามสอบอยู่บ่เด้ โอ้ยหม่องมีน้ำผัดข้าวผัดบ่งามเลยพี่น้องเอ้ย นี่เขตนี้มีน้ำเบิดเลย บ่เป็นตาได้ข้าวเด้ อืม ตาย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  เป็นแบบนี้ก็ไม่ไหวเนาะทุกคน อืม บ่ได้บ่ได้บ่ได้ นี่เขาจะมาเอาปลาขอน นี่เพิ่งเอาไปใหม่ๆเลยนี่ ดูสิ โอ้ปลาหลายเด้อทุกคน เนาะ เขาจะมาเอาปลาขอนไปแล้ว เนี่ย ไปใหม่ๆเลย บ่รอดบ่รอดบ่รอดปีนี้บ่รอดเฮ็ดนาปีแรก โอ้ย ว่าข้าวงามแต่ช่วงนั้นบ่เป็นบ่เป็นโรคบ่เป็นภัยผัดมาเป็นช่วงท้องแก่ เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะทุกคน เนี่ยข้าวในนี้ก็ออกเสย นี่ปีหน้านะเขาสิหว่านลงในหนองนี่ คือสิงามหาย นี่งามนี่นี่ อิหยังคือมามุ่นแท้ แสงแดดมานิดนึงเนาะ มันของอ้ายผัดงามเบิ่งเนี่ยพวกพี่น้อง เขาเจ้าคน ขี้งัวลงมันก็เลยงาม ของข่อยผัดบ่งาม อืม ได้ส่ำใดก็กินส่ำนั้นเนาะ เบิ่งสภาพ โอ้ เอาละ สิเลาะเบิ่งอีกจักหน่อยสักก่อนพี่น้อง งัวออกมากินข้าวพี่น้อง บ่ได้จ่อยในนี้แฮ่งเป็นโรคตายเขาเหรอ เมื่อแล้วล่ะทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้เบิดสิขอเก็บภาพบรรยากาศเลาะทุ่งเลาะท่า ไว้ส่ำนี้ก่อนละกันพี่น้องเด้อติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ โดนแล้วบ่ได้ออกมาส่องเบิ่งข่าวกะ ดังที่เห็นพี่น้อง <laughs> งัวลักกินข้าวก็บ่บอกกัน โอเคแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อบ่สุขสุขคนสบายดีเด้อ ฝากเป็นกำลังใจฝากเบิ่งคลิปให้บ่เอื้อเด้อพี่น้องเด้อ